สวัสดีครับ พบกับผม JACKMONEYBETTER นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 29 มิถุนายน 63 นะครับ โอเค วันนี้ก็เซ็ตบวกไปที่ 4.46 จุด หรือคิดเป็น 0.34% นะครับ ที่บวกขึ้นมานะ มี High อยู่ที่ 1344 นะครับ Low อยู่ที่ 1328 นะครับ ห่างกัน 16 จุดนะ มูลค่าการซื้อขายนี่เบาบางมากนะครับ เบาบางมากนะ ที่ 47,000 ล้านบาทนะครับ ก็ มีคนดันนะครับ พี่ใหญ่เราดันนะครับ ส่วนต่างชาตินะครับ ก็ยังขายอยู่นะครับ <coughs> หุ้นที่เราจะนำมาวิเคราะห์วันนี้นะครับ จะมีกับ CPALL ADVANC KBANK AOT PTT SCC GPSC CPF แล้วก็ InTouch นะครับ ก็เซตนะครับ มาแปะ EMA 75 แล้วนะครับ แล้วก็ แท่งราคาไฮเคนอาชิเนี่ยก็เป็นสีแดงนั่นหมายความว่ามีโอกาสนะครับ ลงไปทดสอบที่แนวรับ 1317 อีกครั้งนะ มากกว่าที่จะขึ้นไปที่ 1357 นะครับ คือเขาลงมาอยู่ตรงแบบ แนวกึ่งกลางพอดีอะ Market Maker นี่โหดมากนะครับ เอาอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยนะ นะครับ มีหุ้นก็ระมัดระวังนะครับ ช่วงนี้InTouch นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม Sideway Up อยู่ในกรอบ 54 ถึง 57.75 นะครับ ก็ถ้าสามารถทะลุ 57.75 ไปได้ก็แนวต้านถัดไปคือ 59.25 นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 54 นะครับ CPF นะครับ ก็เป็น Sideway Up ในกรอบใหญ่ๆนะครับ คือ 29.50 ถึง 33.75 นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงกลางพอดี ใกล้ๆตรงกลางพอดีนะครับ ก็คือยืนอยู่บริเวณ แนว 31 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเส้นแบ่งนะครับว่าจะ เอาไงนะขึ้นต่อหรือลงนะครับ คือกึ่งกลางอะเทรดยากนะครับ CPF ก็ถ้ามันเป็นไซด์เวย์เราก็อย่าเพิ่งไปเทรดนะครับ ถ้าจะให้ได้เปรียบก็มารอแถว 29.5 นะครับ ถ้าอยากได้เขาจริงๆนะครับ GPSC นะครับ เห็น เพื่อนกลุ่มไฟพลังงานไฟฟ้าขึ้นนะ พวกก็ ขอดีดบ้างนะครับ ดีดขึ้นมายืน อยู่บริเวณ แนว 74.75 นะครับ หลังจากลงไปทดสอบที่ 73 นี่ก็ดีดขึ้นมานะครับ ไม่อยากลงนะครับ ก็ทำให้เป็น sideway อยู่ในกรอบ 73 บาทถึง 82 บาท 75 สตางค์นะครับ สำหรับคนที่มีของก็อย่าให้หลุด 73 บาทนะครับ คนที่ไม่มีของก็ยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ SCC นะครับ โหดมากนะครับวันนี้ โอ้ sideway มาตั้งนานตั้งเป็นอาทิตย์นะ วันนี้โดดวันเดียวนะครับ เขียวแท่งใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังทำตัว sideway up อยู่ในกรอบ 350 บาทถึง 377 นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ 350 หรือ EMA ก็ได้นะครับ คนที่ยังไม่มีของยังไม่มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ ก็ ถ้าวันจันทร์นะเปิดมานะครับ จันทร์ที่ 29 เนี่ยเปิดมาเนี่ยปุ๊บ มันยืนเหนือ High นะครับทำราคา High ก็มีสัญญาณการเข้าซื้อ แต่ว่าจะคุ้มที่จะเข้าซื้อหรือเปล่าเนี่ย ก็ดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะว่าอะไรแนวต้านมันอยู่ที่1 3 377 แล้วก็ 394 นะครับ มันก็ไม่ห่างมากแล้วนะครับ โอเค ตัวถัดไป PTT นะครับ PTT ก็ทำตัว sideway อยู่ในกรอบ 36 บาท 50 สตางค์ถึง 38 บาท 75 นะครับ ก็ sideway อยู่นะครับ เอาไงดี เอาไงดีนะครับ ถ้าคนที่ไม่มีของก็อย่าเพิ่งไปเทรดเขานะครับ คนที่มีของนะครับ ก็ระมัดระวังอย่าให้เขาหลุด EMA 75 หรือ 36.50 นะครับ AOT นะครับ AOT ก็ ลงอย่างต่อเนื่องนะครับ แนวสำคัญนะครับคือ 59.50 นะครับ วันที่ 29 นี้เนี่ยก็ลุ้นนะครับให้เขาสามารถยืนเหนือ 59.50 ให้ได้นะครับ ถ้าไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสลงไปทดสอบที่ 57 บาทนะครับสำหรับ AOT คนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปรับเขานะครับ รอให้เขามีสัญญาณการกลับตัวก็คือ 2 เขียวก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ KBANK นะครับหลังจากลงมาทดสอบที่ 88.50 นะครับ ก็ ทำตัว sideway นะครับ เนาะอยู่ในกรอบ 88.50 ถึง 94.75 นะครับ ราคาปิดวันนี้อยู่ตรงกลางนะครับ โอ้โห ร้ายมากนะครับ คือแบบให้แบบ ดูไม่ออกอะ่ะ จะเด้งหรือจะร่วงนะครับ โอ้ Market Maker นี่ใจร้ายมากเลยนะ สำหรับคนที่ มีของก็อย่าให้เขาหลุด 88.5 นะครับสำหรับคนที่ไม่มีของก็ รอนะครับ รอวันที่ 29 นี้เนี่ย ถ้า เขาเปิดมาแล้วทำไฮสูงกว่า แท่งสีเขียวก่อนหน้าเนี่ยก็มีสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ แต่คุณต้องระมัดระวังนะ ถ้าคุณซื้อตอนนี้นั่นหมายความว่าอะไร คุณซื้อสวนเทรนนะครับ เพราะเทรนคือแนวโน้มขาลงนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าคุณจะเข้าซื้อนะ ADVANC นะครับ ADVANC หลุดไปแล้วนะครับ หลุดแนว รับสำคัญคือ 188 ไปแล้วนะครับ นะ สำหรับคนที่มีของนี่ก็ โอ้โห คุณต้องลุ้นแล้วล่ะ วันจันทร์นะครับ ต้องลุ้นแล้วล่ะว่า เขาจะสามารถยืนได้หรือเปล่า กลับมายืนได้เหนือ 188 หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยคือ โอ้ มีโอกาสได้เห็นนะครับ แนวรับถัดไปนะครับ ไกลมากนะครับ 156.50 นะครับ ระมัดระวังนะครับสำหรับ ADVANC CPALL นะครับ CPALL ก็ หลุด EMA 75 แล้วนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนะคือหรือว่าจะเรียกว่าเป็น sideway ก็ได้นะ ในกรอบที่ 65 ถึงนู่นนะ 74.50 นะครับ เป็น sideway กรอบใหญ่นะครับ sideway กรอบใหญ่ นะ ก็ยังไม่ใหญ่มากหรอกครับ ยังไม่ใหญ่ ถ้ากรอบใหญ่คือเนี่ยต้องนูนเลย เส้นสีชมพูจนถึงที่เป็น low ครับ จนถึง 74.5 นะครับ สำหรับคนที่มี CPALL นะครับ มันหลุดมาแล้วนะครับ ก็ ถ้าคุณยังไม่อยากขายก็อย่าให้เขาหลุด 65 นะครับสำหรับคนที่ไม่มีของเนี่ย ก็ยังไม่ต้องรีบเข้าไปรับนะครับ เพราะว่า แท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่ นั่นหมายความว่ามีโอกาสลงไปทดสอบที่ 65 นะครับ GULF วันนี้ โอ้โห ดีดขึ้นแรงมากนะครับ จากลงมาอยู่ดีดีดแรงพรวดขึ้นมาเลยนะ เหมือนมันมีข่าวอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่ ซื้อวันนี้ดีใจด้วยนะครับ ก็วาง stop loss ไว้ที่ 34.75 นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับ ก็ ให้วันจันทร์ที่ 29 ที่จะถึงเนี่ย มันยืนนะครับ ยืนอยู่เหนือ 38.25 ให้ได้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 40.50 นะครับ GULF นะครับ อ๋ออันนี้นะครับ เนื่องจากว่าของผมเนี่ยมียอด Subscribe ครบ 7,000 แล้วนะครับ ก็จะมีการแบ่งปันฟรีนะครับสำหรับคนที่อยาก เรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็ มาเจอกันได้ที่อุบลนะครับ วันอาทิตย์ <laughs> นะครับเทรดฟรีแบ่งปันระบบฟรีนะครับ แล้วก็จะพาไปทำบุญด้วยนะครับ ถ้าใครมานะครับ โอเค เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ JACKMONEYBETTER สวัสดีครับ